ดี หลวงปู่มา เบิ่งกำแพง รอบวัด เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ รอเบิ่งกำแพงวัด อันนี้ คุณมั่นเคนนะผู้สนับสนุนการยกแผ่น ตั้งแต่ต้นจนถึง สุดท้ายก็คือมื้ออื่นน่าจะแล้วนะ อันนี้ก็ ผูก โยมเพิ่นผูกผ้าแดงไว้ให้ ผูกผ้าแดงตลอดกำแพง ให้แล้วเดี๋ยว จังสิค่อยมาตกแต่งอีกมื้ออื่นนะ ลมพัดนี่จักหน่อย ทำพิธี ฉลอง สวดมนต์7 วัน 7 คืนก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่5ศุกร์ที่5พฤศจิกา6 7 8 9 10 11เช้าวันที่12ก็จะ ทำบุญเลี้ยงพระและก็ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทิศใดทิศหนึ่งของกำแพงเฮานะ แล้วก็ถวายกำแพงเป็นของขวัญวันเกิดหลวงปู่ ตักบาตรกับหลวงปู่นำ <coughs> เมื่อนั้นแข็งแรงให้กะไข่เนาะครับเนาะ นั่งรถกอบแล้วก็ให้โยมใส่บาตร
เออสิได้เยอะครับมันสำคัญ
ครับ
เรื่องนี้ครับแล้ว
แล้วก็
จะตายไปได้แบบ
พรมน้ำมนต์ไปก็
รถเงิน หวังอย่างนี้ครับ
ครับ
ค่อนข้างอย่าง นี่เสียแต่มันอยู่แต่เสานะ
ครับผม
เสาว่าสังเสาใดมันก็ก่อนที่รอ
อ๋อก็ เหมือนกันกับเมื่อที่เมื่อยๆอันเข้าห้องน้ำครับ
เกิดเป็นตัวหนึ่งคน
บางเพศนะครับ ฉันข้าวหมดบินตู
เรื่องก็ถึงเขาไปนะ
ครับ ใครที่ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งกะ ฝากกราบนมัสการหลวงปู่ได้เด้อ ตอนนี้ว่ามาชมพามาชมกำแพง พามาชมกำแพงประดับผ้าสีแดงแต่ว่าตอนนี้ลมพัด <laughs> ลมมันพัดปลิวไป เข้าไปข้างในอุ่นหมด ตอนนี้ก็หมดผ้าไปห้าไม้ บ่พอ ไปซื้อมาอีกห้าไม้นะ ไปซื้อมาอีกห้าไม้ เดี๋ยวมาเฮ็ดอีกอ้อมเลยนะ ทั้งหมด 96 ไร่ ตอนเพลเนี่ยบ่ครับ อ๋อ ฉันกับหยังครับตอนเพล บักฮุ่งสุกกับของหวานนะ อาหารเพลหลวงปู่ มะละกอสุก บักม่วง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ บักม่วงสุก ครับ สาธุ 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 โยมท่าน ใช่ครับ ไปทางพี้ครับ ไปอ้อมมันนั้นเลยครับ เพราะว่าไอ้เดี๋ยวนี้โยมเขาผูกผ้าไว้ให้แล้วนะครับ ครับ สาธุ สาธุ โยมทัศพร แล้วก็โยมเมือนเป็นไง สบายดี
บ่ครับ รอบเลย ครับ
<laughs> สุดครับผม ตอนนี้ไป อ๋อ โยมบ่ผิด อันนี้ก็ผ่า ตอนนี้ก็รอบไปสองทิศเนาะ จะร้องกันวันที่ 5 แล้วก็สวดมนต์กัน 7 วัน 7 คืน ภาวนาคาถาเงินล้าน ฉลอง โอ้ เจริญพร สบายดี <laughs> หลวงปู่ก็คือเห็นเนาะ กะสบายดีคู่คู่คู่คน ตอนนี้เรื่องของรายชื่อที่จะเป็นเจ้าภาพช่องก็กำลังผลิตอยู่นะ มื้ออื่นอาจจะได้ติด มื้ออื่นอาจจะได้ติด ก็เลยว่าน่าจะติดแถบเดียวกัน มันจั่งสิสวยนะ มันจั่งสิสวยงาม บ่ทันได้เอาให้เบิ่งเลย ส่วนผู้ใดที่อันนี้แล้วบ่มีรายชื่อ เดี๋ยวก็แจ้งมาทีหลังก็ได้ เดี๋ยวติดให้ทีหลังเนาะ ก็ฝากเพจนำเด้อ ฝากแชร์ เขาเอิ้นหยังนะ <laughs> แชร์เพจวัดสิริจันโทให้แหน่ เจริญพร เอาการว่าซั่น เจริญพร โยมเรวดี ขออนุโมทนาบุญนำเนาะ เจริญพร ตอนนี้หลวงปู่ก็แข็งแรง พอดีคุยกันครับ พระอาจารย์อุปัฏฐากเพิ่นเรื่องของเพิ่นฉันนะ เรื่องฉันเพล มื้อบางเพลหันหมดไป บินโตว่าซั่น เหลืออยู่ซ้อนหนึ่งว่าซั่น ฉันบักฮุ่งนะ บักฮุ่งของหวาน แล้วก็บักม่วงจั่งซี้นะ ก็สำเร็จไปด้วยดี เจริญพร สำเร็จไปด้วยดี
สองครับ ไปพ้นหมดนี่
<laughs> บ่เข้าประตูไปต่ออีกนะ ออนซอน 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 แข็งแรงมาก ก็ค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดกำแพงตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนแล้วสุด ก็หมดไป 990,920 บาท ก็ขอแจ้งให้เจ้าภาพ ให้ออกตนญาติโยมคู่คู่คู่คนได้ฮู้ได้ทราบ โมทนานำกันกับหลวงปู่เฮา
แล่นมานำ มันแล่นมาเป็นหมู่
เพิ่นว่าอยู่ว่าหมากะจักเนาะ ว่าครูบาไปเที่ยวมา
ผมก็เพิ่นว่าครับ มีหมาเป็น
อ๋อ แม่นๆ จ้ะ โยมหมื่น ฝากแชร์ ฝากติดตามเนาะ <laughs> ฝากเพจนำแน่เด้อ เพจวัดสิริจันโทนะ ฝากแชร์ ฝากติดตาม พอดี ถ้ามีข่าวอันใดก็จะลงเพจนะ เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับหลวงปู่เฮา ก็จะลงเพจให้ ก็ออกตนญาติโยมก็ติดตามทางนั้นเนาะ ก็ถือว่าสร้างถ้ารวมก็จะมันปีหนึ่งพอดี เพราะว่าปีอันนั้นก็คือเฮ็ดทางทิศตะวัน ทิศเหนือนี่ล่ะ ทิศนี้ เดือนพฤศจิกา แล้วก็แล้วฉลองก็เดือนพฤศจิกาคือกัน ไปได้บ่ครับ เหลียวเนี่ย <laughs> ต้องหาดินมาถมแล้ว บ่ทันได้ไปถ่ายทางหน้าให้ อันนี้ก็เดินตามหลังหลวงปู่นะ ก็ใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดก็ 1 ปีพอดี เจริญพร 1 ปีพอดี ก็ด้วยแรงศรัทธา ด้วยแรงทรัพย์ แรงกายของหลายๆ คนนะฮะ ที่ซอยกันทั้งอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง ก็อนุโมทนานำคู่คู่คู่คนเนาะ รอหาหยัง รอหาเห็ด
ครับ
โอ้ โยม
ออกห่างๆ ครับ
โยมมาหาเห็ด ยังออกเห็ด เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมอกเนาะ ช่วงนี้ ครับผม เห็ดน้ำหมอก
เด้อ
หลวงปู่เคาะหัววะ <laughs> เมตตาอีกแล้ว เดี๋ยวสิได้ให้อันนั้น เคาะไอ้ผู้ท่านผู้ชมเลยเด้เนี่ย <laughs> พูด เดี๋ยวไปอีกจักหน่อย เดี๋ยวจะให้หลวงปู่เคาะโทรศัพท์ให้ ได้เคาะไหล่ พอได้เคาะไอ้หัวหยังนะ ตบหัวผู้ บ่แม่น บ่แม่นตบหัว หมายถึงว่าเคาะหัวเป็นสิริมงคลเนาะ <laughs> ขออนุญาตย่างนำก้นดีกว่าครับ เมื่อยอยู่เด้ แต่ก็อยากมา เมื่อยบ่ เมื่อย แต่อยากไป อาจารย์อุปัฏฐากว่าบ่นอนตั้งแต่ นอนอยู่ แต่ว่าบ่หลับตั้งแต่เพลว่าซั่น อยากมาเลาะ อยากเบิ่ง ถ้าพามาพาเบิ่งก็จะประมาณนั้นครับ ดูดีแข็งแรงนิดหน่อย แต่ว่าคันยามเพิ่นเมื่อยก็เมื่อยเอาซื่อๆ แม่นบ่ ก็อู้เป็นยังบุญอยู่ ปีนี้หลวงปู่ก็จะเข้า 105 ปี ส่วนพรรษาก็ 82 พอดี พรรษา 82 เต็มแล้ว ผ่านมาพรรษาว่างหันนี่นะ 82 พรรษา อันนี้ก็ผูกผ้าแดง เป็นหยังบางคนอาจจะสงสัยว่า คือใส่ผ้าแดงผูกหัว สีแดงเป็นสีประจำวันเกิดหลวงปู่ <laughs> หัวคิดหัวขวมไปเลยครับ <laughs> ก็เลยใส่สีแดงในการผูกกำแพง ตอนนี้ผ้าเหลืออยู่ห้าไม้ ผ้าเหลืออยู่ห้าไม้ อันนี้คือทางทิศตะวันออก ทางที่หลวงปู่ผ่านมาเมื่อกี้คือทางทิศเหนือ
เนาะ นาจังไปไหม ไปพักผ่อนก่อน
แล้วก็กลับวัดแล้วครับ พักผ่อน ไปฮอดประตูอันแม่นะ ไปฮอดประตูอันนาคกะเข้าพักผ่อนแล้วครับ
เข้าไปอยู่บ่วะ
<laughs> บ่ เอาละย่านแต่เมื่อยพอไปอยู่บ่ติ เอาละย่านแต่เมื่อยเนาะ ผมว่าถ้าเช้าวันที่ 12 นั่น ฉันเช้าแล้วมาตักบาตรเส้นนี้สิเป็นจั่งใดครับ เอารถกอล์ฟ หลวงปู่ขี่รถกอล์ฟออกมา แม่นๆ ครับ เส้นนี้ ผมว่าสิเป็นตาเบิ่งอยู่เด้ เช้า 12 นะครับ ถ่ายรูปในจักหน่อยนะ กัน ครับ คันให้เรื่องร่างกายแข็งแรงนะ ขึ้นรถกอล์ฟแล้วก็เหมือนกันกับวันตักบาตรเทโวนะครับ ครับ แล้วก็มอบถวายตรงนี้โลด แม่นครับ ครับ เอาแบบง่ายๆ สบายๆ นะครับ ตักบาตรเช้า 12 อ๋อครับ คันนี้มันก็กว้างดีนะครับ อันนี้ดี ยืนอ้อมวัดคือสิบ่ไหวดอก <laughs> อย่างเงี้ย เอาเป็นเส้นเอาทางเดียว ต่อครับ เดี๋ยวให้ยายน้อยเพิ่นไปซื้อให้อีกห้าม้วนนะครับ ไปฮอดอนามัยมันครับ
ขามันยังมาฮอดนี่นั่นมาสวดเบิ่งแค่ต่อแล้ว
อันนี้ผ้าเหลือ ก็ ไผสิถามหยังพิมพ์ถามได้เด้อ เดี๋ยวสิพิมพ์มาถามก็ได้ยันพร เดี๋ยวสิตอบ <laughs> บ่จักสิเว้าอีหยัง ก็เบิ่งหลวงปู่ไปนี่แหละเนาะ
เบิ่งหลวงปู่เด้ เพิ่นไปทางหลัง
<laughs> อาจารย์อุปัฏฐากหยอกว่า เบิ่งหลวงปู่ก็เห็นแต่ทางหลังมันว่า คันซั่นมาทางหน้าก็ได้ครับ <laughs> ย่างถอยหลัง มันก็จะเป็นเงียงๆ นิดจักหน่อย โอ้ พระอาจารย์สุวรรณ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ พระอาจารย์ไปแล้ววะนี่ หรือยังอยู่บ่ อ๋อ ลืมพาเบิ่งพระธาตุบางหัน นิมนต์ก่อนก็ได้ครับ ถ้าเห็นพระธาตุ อันนั้นพระธาตุบัวบานของวัดสิริจันโท ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 <laughs> ไปก่อน เดี๋ยวบ่ทันหลวงปู่ ตอนนี้ยอดของรั้วรับอยู่ที่ 133,125 บาท แล้วก็ใช้จ่ายในการทำกำแพงอยู่ที่ 990,920 บาท แล้วก็ส่วนที่เหลือ 40,000 กว่า 42,000 นะก็ตอนนี้ยังไม่ใช้ในงานใช้ในฉลองแล้วก็ซื้อผ้าแล้วก็ถวายพระค่าน้ำมันรถยกนะ ตอนนี้ก็เหลือเงินอยู่ 18,000 บาท ที่จะใส่ถวายเป็นฉลองถวายครูบาอาจารย์นะในวันที่ 12 ก็คือจะใช้รับเท่าไหร่ใช้หมดเท่านั้น ตอนนี้ก็คือปิดกองบุญไปแล้วเนาะอนุโมทนาแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปก็คือเฮ็ดวิหาร 3 บาท สืบชะตาหลวงปู่ สืบชะตาหลวงปู่ <laughs> บ่ยอมไปวะครับบ่ยอมเข้าวัดวะบ่ยอมเข้าวัด <laughs> พอไปได้อยู่คันเห็นหลวงปู่จั่งซี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มีความชื่นอกชื่นใจ สาธุโมทนาจ้าโยมเรวดีอนุโมทนานำเนาะถือว่าเป็นเจ้าภาพนำกันคู่คู่คู่คนนะก็จะเบิ่งสวนทั้งข้างๆเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศของวัดสิริจันโทรอบวัดสิริจันโทอันนี้เป็นทางเป็นถนนตัดรอบวัดที่หลวงปู่เพิ่นมาเฮ็ดปี 2517 แล้วหลวงปู่ก็คือเป็นพระที่มองการไกลน่ะบ่มีกำแพงแต่หลวงปู่ก็จะตัดเพราะว่าตอนหลวงปู่จะมาสร้างวัดเพิ่นได้ไปหาหลวงปู่ชาหลวงปู่ชาก็ว่าให้เฮ็ดกำแพงก่อนนะให้เฮ็ดกำแพงก่อนก่อนเฮ็ดแนวอื่นในวัดนะบัดนี้บ่ได้เพิ่นก็เลยใส่จากที่จะเฮ็ดกำแพงก็เลยตัดถนนน่ะอ้อมวัดไปเลยตัดถนนอ้อมวัดก็เลยถนนก็เลยกลายเป็นถนนวัดแต่ตอนนี้ก็คงเป็นสาธารณะแล้วล่ะ <laughs> ก็เป็นถนนวัดนะก็เลยอ้อมวัดทั้งหมดเลยนะไว้เพราะว่าก็ให้เป็นอนามัยช่วงอนามัยนะ9 ไร่นะ9 ไร่ไป9 ไร่เศษๆอยู่ดอก2 งานมั้งถ้าจำบ่ผิดเนาะก็เป็นถือว่าหลวงปู่เพิ่นมองกันไกลมากจะตัดถนนอ้อมไปเลยเฮ็ดกำแพงแบบใส่ถนนลัดเลยนะใส่ถนนอ้อมเลย <coughs> <laughs> ไปผู้ใดมากก็จะได้เห็นแต่หลังหลวงปู่เลยเนี่ย อันนี้มาทางทิศใต้ทางทิศใต้เสร็จแล้ววันนี้ใส่แผ่นเสร็จวันนี้ ทิศใต้เรียบร้อยใส่แผ่นเรียบร้อยวันนี้ ตอนนี้ก็ยังใส่กันอยู่ทางทิศตะวันตกน้อยหนึ่ง พอปิดท้าย เอานี้แล้วครับ หรือจะไปเข้าคุณบ่ครับ บ่ยอมเข้าอีกประตูหนึ่งอันนี้ประตูสิงห์ ผ่านมาประตูช้าง ประตูนาคประตูสิงห์ยังบ่ยอมเข้ายังบ่ยอมอีก บ่ยอมกลับกุฏิ ไปต่อไปต่อ อันที่เห็นเรื่อยนี่ พอดีเขา อันนี้เป็นสวนยาง สวนยางที่เกิด แรกๆก็คือตอนเขากำลังตัดสวนยางอยู่ เจ้าของยางขายอยู่นะ ก็เลยทำให้เห็นกำแพงทางทิศใต้น่ะ ชัดขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนนี่มันเป็นอึมครึม ถ้าถนนสวยสุดก็คือน่าจะเป็นเส้นนี้ มันจะเหมือนกันกับอุโมงค์เลย แต่คงจะบ่ต่อไปคงสิบ่เป็นแล้วมั้งน้อยแปลนออกนี่ ก็เหลือแต่ดอนวัด <laughs> วันเอียงเนี่ย เอาเข้าก็ได้ครับห้าเมื่อย ครับพักผ่อนมื้อหน้าจักไปครับ <laughs> ยัง <laughs> ต่อกับ <laughs> ไม่ต่อเอามือหนาจังมาต่อครับ <laughs> อันนี้เป็นประตู ประตูหน่อยเนาะประตูหน่อย อันนี้สร้างตั้งแต่ 2521 นะ อันนี้อย่างนี้ สร้างมสม สร้างเมื่อพ.ศ. 2521 นะประตูตัวนี้สมสร้างเมื่อพ.ศ. อันนี้เข้าวัดแล้ว เข้าวัด อ้อมวัดนะ อ้อมวัดอีหลีแล้วมื้อนี้ สมอยากมา ทางวัดก็จะคึกคักแหน่จักหน่อย <laughs> มันก็ได้มาออกกำลังกายเลยหัวคิดหัวกวมไปเลย <coughs> กลัวมากละ
มันบ่ได้มาเด้ นี่มันเนาะ ยันมา
อันนี้หน่วยสนับสนุนในการเฮ็ดกำแพง ทั้งสนับสนุนและก็ทั้งเฮ็ดนำ บ่มพอสาม อันนี้ <laughs> สร้างหน่อยเด้นี่ แล้วย้อนเด้นี่ แล้วย้อนสร้างหน่อย พนมมือนำติล่ะลูกหล่ะ เออ ไม่เลิศกว่าหมู่เลยเจ้านี่ <laughs> ใส่ล่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ ฮะ เฮิน ล็อกเก็ตหลวงปู่ใส่ล่ะ คือบ่แขวน คือบ่แขวน แขวนบ่ได้ ย้านมันเสียติ
ย้านมันเสียแพง
<laughs> โอ้ย ไปเข้าพักผ่อนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวให้หลวงปู่อันเคาะโทรศัพท์นะ ออกตนญาติโยมที่เบิ่งไอ้ไลฟ์สดอยู่ <laughs> ให้หลวงปู่อันเคาะโทรศัพท์เหมือนกันกับเคาะหัวนะ หลวงปู่บ่เห็น บ่เป็นหยังครับ เอ้า ไปแล้วครับ โอ้ นี่ หลวงปู่จับ ตอนนี้หลวงปู่จับโทรศัพท์ ขอพรเอาเด้อ หลวงปู่เห็นหลวงปู่บ่ครับนี่ <laughs> ผมอยากแคป ใครก็ได้แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ด้วย
เบิ่งอยู่หั่นเด้อ เบิ่งหยัง เบิ่งนำแนวนะ เบิ่งโทรศัพท์นะ
ใครก็ได้แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ด้วยเด้อ
เบิ่งนำแนว
โอเคครับ สาธุครับ
เทื่อเห็นเสือ เห็นหมันเสือ เอาเบิ่งกับตา
งั้นส่งหลวงปู่เนาะ
สร้างนี่สร้างอยู่ เสือ
ไป ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วย เดี๋ยวส่งหลวงปู่เข้าพักที่กุฏิเนาะ อนุโมทนานำเด้อ สาธุ แล้ววันที่ 5 ช่วงสวดภาวนาพระคาถาก็จะไลฟ์สดตลอดนะ ตลอดการสวดเลยฮะ ผู้ใดอยากจะร่วมนะ ภาวนาคาถาเงินล้านนำก็ช่วงวันที่ 5 เนาะ วันที่ 5 เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไป อนุโมทนานำคู่ๆ คนเด้อ เจริญพร มีแต่ความสุขความเจริญ ไปไสมาไสปลอดภัยตลอดสมปรารถนาทุกประการ รวยๆ รวยๆ ทุกคนเด้อ เสร็จเรียบร้อย ส่งหลวงปู่เข้ากุฏิ